สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อจ้ายามมื้อเช้าพี่น้องเด็กๆก็ไปโรงเรียนเบิดแล้วน้องนัดกับน้องลุงก็ได้มื้อนี้อ้นสั่งดินเด้อจ้าสั่งดินสิมาถมทางให้เซาแปงถมทางมันพู้นแหละเส้นทางเข้าพุ่นรถหนึ่งแล้วก็สิมาใส่นี่รถหนึ่งแล้วก็ให้รถดันกวดให้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะหาเส้นทางนี่มันหมุนนำ <laughs> น้ำสั่งอันนั้นมันอันรถดินคนมาเฮ็ดเฮือนอ้นน่ะนะก็เลยชดเชยให้เราสั่งดินมาถมให้เราเลย เพราะว่าสาวแปงเป็นคนเฮ็ดได้ทางเส้นนี้ก็เลยอันสั่งมาเพิ่มพี่น้องมาถมให้เรา เพราะว่าเราเที่ยวนำกันอยู่แล้วนะมันก็ถือโอกาสสิมารีวิวเฮือนอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าแล้วก็เบิ่งน้องสาวกับน้องเขยมาซอยเวียก คือเพิ่นบ่ได้เอาปูเป้มาเด้อจ้าคันเอาปูเป้มานี่บ่ได้เวียกเลยบ่ได้เวียกพุ่นทางพุ่นกำลังพากันขนไม้ให้เพิ่นขนไม้ไปทางหลังเบิดทางนี้จะเป็นเอาอันนั้นใส่ เอาดินใส่อะนะพี่น้องอ้นน้อย
สวัสดีพี่น้อง
อ้นน้อยนี่แม่ครัวเด้อจ้าเพิ่นเฮ็ดพาอันเฮ็ดกับข้าวเนาะอ้นเนาะ
แม่น
ส่วนสาวนุกบ่าวแพนก็เฮ็ดงานจ้า
มาหัวชิงไข่พี่น้องมาหัวชิงไข่
อืมคืองามแต่ทรงผม <laughs> อันเครื่องปลูกของฟังอ้นก็มีต้นมะม่วงนี่ก็งัวก็เที่ยวก็มากัดก็บ่ป่งแล้วพี่น้องต้นมะขามทางหน้าบ้านเลยต้นมะขาม ต้นอันนี้ก็เศร้าออกดอกแล้ว ต้นมะฮุ่งบ่าวแพนบบขยายออกมาปลูกทางนี้จักมันสิเกิดบ่เกิดดอกบ่าวแพนเอ้ยมันก็มีหัวสิงไคอ้นก็ได้ปลูกอยู่จ้า แต่ว่ามันหากก็เป็นหัวข่าวหัวสิงไคนี่ ก็เลยบ่อยากขุดมันปานใดก็เลยได้ซื้อเอาก่อนหั้นนะอันนี้ก็ปลูกใหม่ปลูกใหม่ตัวนี้มันก็เลยอยากเหลืองๆแหน่
พอมันกำลังขึ้นครับ
มีข่าหัวสิงไคใบมะกรูดก็อยู่ทางหลังบ้าน ด้านท่อน้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดินน้ำประปา เดินน้ำมันน้ำโตใส่แนวนี้เลย นี่คือเป็นน้ำใดน้ำบาดาลเด้อจ้ะสองผัวเมียนั่นก็ขยันขันแข็งขนาดโอ้ยได้อยู่ดอกได้ค่ะอันนมปูเป้อยู่ดอก อย่าเสียใจ <laughs> สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
สาวนุกจ้า
อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วผม
สบายดีพี่น้องซื้อแล้วแล้วออกเมื่อกี้นี่
รถมันขายเครื่องขายอันของตลาดหน่อยนะพี่น้อง
มือเศร้านี่ก็คลิปเฮากับผู้หนึ่ง
เออ
เอามาแล้วก่อนลอยฟ้าฟ้าแล้ว
มีมีเข้ามาแล้วได้บัดนี้มีเข้ามาแล้วคันหนึ่งจะมาบ่ทันเขาเขามาเศร้ากว่า
อันสีแดงๆบอกสิ
มื้อนี้อันสร้างนะเพิ่นสิเฮ็ดด้านอันอยู่ในเรือนครัวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดซิงค์อันวางของอยู่เรือนครัว ผ้าม่านนี่อ้นก็ได้เอามาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สีนี้ยังบ่ได้ลงคือขอบอันขอบนี้ ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วขอบ ขอบบัวนะ เป็นได้สีมือสั่งนะพี่น้อง นี่ฮะยังบ่ได้ลงสีเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันเราลงสีแล้ว จักสิทาสียังดีพี่น้องขอบนี่ช่วยเม่นมาบอกอ้นนำหน่อยเด้อ ว่ามันสิเข้ากับอันผนังเฮือนเฮาแต่ว่าเฮือนนี่อันอ้นใส่สีนี่เลยแหละนี่สีอันสีขี้เมฆอ้นเอิ้นสีขี้เมฆเด้อจ้ะ พี่น้องคิดว่าสิใส่สียังดีหมดขอบอัน ขอบประตูนี่นะ ขอบบัวนี่นะ จังสิเข้ากัน เสียงลำโพงบ่ฮู้ว่าสิอันเช่าแตกหรือยังพี่น้อง ซอยเม่นมาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ภายในเฮือน เรียบร้อยแล้วเบิดเสร็จแล้วก็จังสิหาเลิกพี่น้องเอ้ย รอให้ทางด้านหลังทางในแล้วซะก่อน สิ่งอันหมองวางของเฮานะ ห้องน้องลุงนี่ได้เปลี่ยนผ้าม่านให้เพิ่นได้เอาอันด้านด้านทางในนี่มาใส่ด้านทางนอกแทนเพราะว่า มันสั่นมันแนมเห็นคนก็เลยว่าเอามาใส่ ทาง ทางหน้าเฮือนดีกว่า ทางอันทางนอกดีกว่านะเว้าผิด เอามาใส่ทางนอกเอา อ่ายังดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้มันสิสั่นตัวนี้มันสิสั่น ม่านตัวนี้พื้นนี่มันสิสั่นก็เลยเอาออกจากห้องน้องลุงเอามาใส่หน้าบ้านเอา มาใส่ทางน้องห้องโถงเอา เว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนห้องของอ้นกับผ้าม่านก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ มันเป็นสามชิ้น ม่านตัวใหญ่นี่ ตัวยาวนี่ สามชิ้น นี่ก็บริเวณภายในห้อง ก็กว้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ถึงกับว่าแคบธรรมดาของ ห้อง ตอนยังบ่ทันปูกระเบื้องหรือว่ามันบ่ทันแล้วนะคือว่า แคบห้อม ส่วนอันการขโมยน่ะยังสิใส่อยู่เด้อจ้ะเด้อ ยังสิใส่อยู่คุยกับช่างแล้ว เพิ่นว่ายังคาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำรอซะก่อน สิให้มื้อนี้หาสิให้บ่าวหน้าเฮ็ดสิ่งตัวนี้แหละทางด้านเรือนครัวนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้มันยังบ่แล้วอ้นบ่ได้เฮ็ดหม้องล้างถ้วยล้างบ่วงในเรือนเลยเด้อพี่น้องเด้ออ้นสิล้างด้านนอกสิออกไปล้างด้านนอกมีแต่สิเฮ็ดหม้องที่ว่าวางหมวกเครื่องเครื่องปรุงเฮานะเครื่อง ปรุงแต่งเฮาแหละ สิเฮ็ดวางไว้นะ ถังน้ำเราก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วส่วนก๊อกตรงนี้หันอ้นสิใช้เป็นตู้ซักผ้าอ้นสิมาตั้งวางนี้ก็เลยเฮ็ดให้บ่าวหน้าเฮ็ดก๊อกออกมาในวางนี้เด้อจ้า มัวบ่พี่น้องขอโทษขออภัยนำภาพเด้อจ้า บ่ค่อยชัดเจนปานใด ในห้องน้ำก็เหลือแค่ทำความสะอาดในห้องน้ำแล้วก็ประตูมื้อนี้จะมื้อนี้ก็สิไปเอาประตู บานประตูห้องน้ำมาใส่แล้ว เพราะว่าได้ไปแวะถามเพิ่นแล้วว่ามันแล้วเรียบร้อยแล้ว ก๊อกก็มีสองอันด้านในห้องน้ำเด้อจ้า แล้วก็โถส้วมหันไปทางนี้ก๊อกตรงนี้ก็อ้นก็ได้ เอาสิเอาถังมาวางอยู่ตรงนี้หม้องเฮาล้าง อยู่ในห้องอันนี้เนาะชักโครกเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นถังใหญ่ที่อ้นได้ซื้อไว้แล้ว นี่ถังใหญ่ตัวนี้นี่ ซื้ออยู่ ร้อยเอ้ยบ่แม่นแสนหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดสิบพันกีบ ก็ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าหกร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องถังใหญ่ตัวนี้ได้ตกอยู่ไทยนะอาจสิถูกแต่อยู่ลาวนี่แพงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็ตัวนี้ห้าร้อยบาทตัวนี้ ตัวนี้แสน แสนสามเนี่ย ห้าร้อย ตัวนี้ประมาณห้าร้อยห้าสิบใหญ่ใหญ่กว่ากันได้สีแดงกับสีฟ้า ทางด้านประตูหลังบ้านก็อ้นใช้เป็นกรกรใหญ่เลยพี่น้องสองอัน จะบ่มีลูกบิดเด้อจ้ะอ้นบ่ใส่ลูกบิด ห้องน้ำคือกันบ่ได้ใส่ลูกบิดเพราะว่ามัน สิ้นเปลืองหลายอย่างหั้นนะลูกบิดอันหนึ่งก็คู่อันหนึ่งนะอันหนึ่งค่ะมันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้ว สิเฮ็ดให้บ่น้องเคย
เออเฮ็ดเสียให้คันมีไม้
อืม
ดูว่าตัวไม่
เฮ็ดประมาณเพียงนี้นะมันฮะ
พอกไก่
เออเฮ็ดบอกแบบให้มัน ผม กินเลย เฮ็ดเฮ็ดคือเป็นอย่างนะเวลา
กระมุงน้ำละวะนี่กระมุงน้ำเนาะ
อืม
เออ
มันจะบ่ฝนตกมันจะบ่เปียกไข่ไว้เวลาใช่ใช่
อืม กอหน่อไม้อ้นก็ติดแล้วพี่น้องพุ่นแหละ สองกอ
จะบ่สร้างเอาเป็ดหาคู่ละสิบเจ็ดพัน
หึ
เป็ด
บ่บ่บ่ เป็ดมันอันนั้นมันเปื้อน
มันใกล้อะ
เขาเลี้ยงเป็ดก็ได้อันอ้อมไว้ทางหลังบ้านนี่แหละบ่ได้เข้าออกไปหน้าบ้านเลยแหละ
ตัวนี้บ่เป็นแล้วโลดมันขึ้นไปแล้ว
มันบ่ได้ตัวนี้ฮะ
เอาสู้สู้สู้
ไปไปเอาข้างหน้าเอาเอง
เฮ็ดแล้วแต่เช้ามันจังบ่คือบ่บ่มีแดดดอกมื้อนี้
บ่มี คึมคึม
อืม
นั่งเลยของไป
มื้อนี้อ้นหลังจากอ้นสิถ่ายตัวนี้แล้วก็อ้นสิมาคัดตัวนี้ น้องก็เฮ็ดทางด้านนอกส่วนอ้นก็สิมามาอนามัยห้องน้ำเด้อจ้ะ สิอนามัยห้องน้ำมื้อนี้นะ ให้มันสะอาดแล้วอ้นสิได้เอาถังมาตั้งเป่งน้ำเต็มไว้เบิดเลยหั้นนะ เตรียมการเลยล่ะพี่น้องเอ้ย จังว่าให้น้องมาซอย ทางบ่าวแพนและสาวนุกอ้นน้อยอ้นน้อยก็เป็นคนเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะแม่ครัว ส่วนอ้นน้อยก็ได้
นี่ฮอปฮอปตัวเรื่องมันพูดแล้ว
หอบดูกล่องลงมา
ส่วนน้าสาวน้อยก็จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังดอกบุมบุมบำบำทางพุ่นเฮ็ดเฮ็ดกินข้าวเช้ากับหยังน้อ
ปวดที่โอ้สบายดีพี่น้องลูกแม่น้อยแต่
<laughs>
เมื่อคืนนี่เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแห้งบ่
รับเลย รับเลยเมื่อคืนนี่นะ
ข้อยก็เมื่อยคือกันข้อยก็หลับเลย
ยังจุดเก่าอยู่
<laughs> หลับตื่นอยู่หลับตื่นน้าบ่าวไปไสน้าบ่าวฮะ
สร้างหน้าค่ะอยู่ห้องน้ำเพิ่นวัดห้องน้ำกันอยู่ห้องให้สร้างหน้าอันซอยเฮ็ดอันนั้นแค่เล็กแค่หน่อยนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
โห บ่ นึกว่าพากันเข้าไปหยังสอง
ซอย
<laughs> สองคนอยู่ในห้องน้ำว่าปังว่าพี่น้องไปจอบกันกันนะ <laughs> อ้าวมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ให้หลับลมคมในเลยเนาะ
สบายดี เอฟ ซี เฮาแน่
ไปนี่
สบายดี เอฟ
ช่องแมงลง
ซี น้าบ่าวน้าบ่าวเฮ็ดหยังขมุงขมุงอยู่
อ่าสบายดีโอ้ยคิดกระโดดฟ้าของน้ำพี่น้อง
บ่
คิดกระโดดฟ้าของน้ำ
สิเฮ็ดหยังน้าบ่าว เริ่มงานเจ้าแล้วบ่นี่
เออเริ่มแล้ว
โอ้น้าบ่าวเพิ่น
บ่ได้จะได้มัน เพิ่นซื้อ ซื้อสีซื้อยังมารอถ่ายอยู่ในงานกันแล้ว
โอ้แจ้งคักแท้วันนี้เนาะ
ซื้อสียังมารอถ่ายอยู่ซื้อซื้อสีซื้อกระเบื้องมารอถ่ายอยู่อะ
สิติดกระเบื้องแล้วเนาะบัดนี้เนาะโว้วสูงขนาด
ก็ร้อยห้าสิบคือกับเจ้าเนี่ย
แม่นใช่ปะ
ร้อยห้าสิบ
ติ <laughs> เบิ่งก็สูงกว่าห้องน้ำข่อยอันดอกว่ะ
ทำกัน เออทำกันเนี่ยโอ้ยชุกแล้วผมมีเงินพี่น้องเลย โอเค
เอาลา เอฟ ซี เฮาแน่
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กับช่องหน้าตาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องลุงคนน่ารัก แม่น้อยบาวันน้องนัดเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นสิได้ เริ่มเฮ็ดงานทางด้านเรือนครัวเนาะหรือสิซอยอันบาวันก่อน
เออบอกแพนพาเพื่อนเด้อเปิดพอคลิป
<laughs>
ลาไปก่อน
อ้าวฝากช่อง
ฝากช่องให้เด้อ บอแพนพาเพลินต้องเพลงให้เด้อจ้า แล้วก็ช่องบอแพนสาวนุกให้เด้อจ้าบ๊ายบาย
ช่องเพลงเด้อเพิ่นเว้า
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
อ้นน้อยมาหาไซนี่เด้อจ้า น้องสาวจะลืมช่องเอื้อยเจ้าของ